Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตง่ายๆ สไตล์ครูมุก และก็ welcome to Learning English with พี่ไม้นะคะ Okay guys, today we are going to talk about countable noun and uncountable noun คำนามนับได้และคำนามนับไม่ได้นั่นเอง เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ Let's go. สำหรับ countable noun นะคะ ก็คือคำนามที่คำนามที่นับคำนามนับได้ คำนามนับได้นั่นเองนะคะ คำนามนับได้ เช่นอะไรบ้าง เช่น ขวดน้ำ bottle สามารถนับได้ใช่ไหมคะว่ามีทั้งหมดกี่ขวด มีขวดน้ำกี่ขวด ไปนับซิ มีสามขวด ก็จะเป็น three bottles มีปากกากี่ด้าม มีปากกาสองด้าม ก็เป็น two pens ปากกา pen สามารถนับได้ใช่ไหมคะ แล้วก็สมมุติว่าไปนับดูซิ มีพัดลมกี่เครื่อง มีพัดลมทั้งหมดสองเครื่องก็เป็น two fans โอเคนะ ก็คือเป็นสิ่งของทั่วไปนะคะ ก็คือเราสามารถนับได้ มีคนกี่คน ไปนับดูซิ มีคนกี่คน two people ก็คือสองคนใช่ไหมคะ ก็คือสามารถนับได้ โอเค next ต่อมา มาดูกันที่ uncountable noun. So anyway, uncountable noun is คำนามนับไม่ได้ คำนามที่นับไม่ได้นะคะ เช่นอะไร คำนามที่นับไม่ได้ พี่ไมค์ก็ได้รวบรวมมาแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่ช่วยให้เราจำแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นธรรมชาติ หมวดหมู่ เขาเรียกว่าหมวดหมู่หรือเปล่านะ ธรรมชาติ วิชา กีฬา ชื่อโรค So anyway หมวดหมู่เรา หมวดหมู่เหล่านี้ Oh, I'm really sorry guys หมวดหมู่เหล่านี้นะคะ ธรรมชาติ วิชา กีฬา ชื่อโรค ก็จะเป็น uncountable noun ก็คือคำนามที่นับไม่ได้นั่นเอง โดยส่วนใหญ่นะคะ ในข้อสอบทั่วๆไปเลย ธรรมชาติเช่นอะไรบ้าง ธรรมชาติเช่น water Water ก็คือน้ำ น้ำเนี่ยเราสามารถนับได้ไหมคะว่า มีกี่หยด น้ำเนี่ยมีกี่หยด สามารถนับได้ไหม ก็สามารถนับไม่ได้ ก็สามารถนับไม่ได้ ไม่สามารถนับได้นั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็น oil ออกเสียงว่า oil นะคะ oil ก็คือน้ำมันนั่นเอง ไม่ออกเสียงว่า oil นะคะ ออกเสียงว่า oil น้ำมัน สามารถนับได้ไหมคะว่ามีน้ำมันทั้งหมดกี่หยด ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น oil ก็คือ uncountable noun นั่นเอง ต่อมาอ่ะอีกสักตัวอย่างหนึ่งละกัน sugar sugar บางคนบอกว่า เฮ้ย พี่ไม้หนูสามารถนับได้ว่า sugar น้ำตาลเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่เม็ด อือวางขนาดนั้นเลยเหรอคะพักก่อน ก็คือมันเป็น uncountable noun นะคะ ก็คือไม่สามารถนับได้นั่นเอง ใครจะมานั่งนับเมล็ด เออ เมล็ด I'm really sorry guys ใครจะมานั่งนับเม็ดของน้ำตาลนะคะ ไม่ได้ yogurt yogurt ก็เป็น uncountable noun เหมือนกัน ก็คือนับไม่ได้ ส่วนมากพวกของเหลวมันก็จะนับไม่ได้นะคะ อันนี้คือธรรมชาติ ธรรมชาติ ต่อมาวิชา วิชาต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็น mathematics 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 ก็คือวิชาคณิตศาสตร์นั่นเอง หรือว่าจะเป็น English ก็คือวิชาภาษาอังกฤษ หรือว่าจะเป็นวิชา history ก็คือประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ โอเค ต่อมา so anyway กีฬา กีฬา ไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรบ้าง กีฬาวอลเลย์บอล วอลเลย์บอล กีฬาฟุตบอล กีฬาฟุตบอล กีฬาแบดมินตัน เหล่านี้นะคะก็ล้วนที่จะเป็นชื่อกีฬา ก็มีชื่อกีฬาอีกมากมายเลยนะคะ ก็สามารถไป search ดูใน Google ได้ ต่อมา ชื่อโรค ชื่อโรค เช่น อะไรบ้าง เช่น mumps ก็คือโรค โรคคางทูมนั่นเอง เดี๋ยวเขียนให้นะคะ โรคคางทูม หรือว่าจะเป็น influenza influenza Oh, I'm really sorry. Influenza influenza นะคะ ก็คือไข้หวัดใหญ่นั่นเอง ไข้หวัดใหญ่ ต่อมา finally ตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็คือ sty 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 ก็คือโรคตากุ้งยิงนั่นเอง โรคตากุ้งยิงนะคะ โอเค so anyway ทั้งหมดทั้งมวล ทั้งหมวดหมู่เหล่านี้นะคะ ก็ล้วนที่จะเป็น uncountable noun ก็คือคำนามที่มันนับไม่ได้นั่นเอง โอเคนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะ get นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ไม้ด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น exercise ที่เกี่ยวกับ countable noun แล้วก็ uncountable noun ในคลิปต่อไปเราจะมาแยกกันนะคะว่าคำไหนคือ uncountable noun คำไหนคือ countable noun นะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมติดตามในคลิปต่อคลิปต่อไปนะคะ โอเค วันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อน Goodbye guys Bye bye.